ยนายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ นำข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาด หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มนะคะ วางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติครบ 100 ปี 24 พฤศจิกายน 2568 และประกอบพิธีนะคะ เจริญพระพุทธมนต์และเฮ็ดบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ 100 ปี ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และถวายเป็นพระกุศลในวันคล้ายวันประสูติครบ 100 ปี สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี โดยพระองค์ท่านนะคะ เป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระนางเจ้าสุวันทนา พระวรราชเทวี พระนามเดิมก็คือเครือแก้ว อภัยวงศ์ธิดา พระยาอภัยภูเบศร กับคุณเล็กบุนนาคนะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 ณ พระที่นั่งเทพสถานพิลาสค่ะ ในหมู่พระมหามณเฑียร พระบรมมหาราชวัง โดยพระองค์ค่ะได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงรับสถาบันและองค์กรต่างๆ ทั้งในส่วนสืบสานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และโดยส่วนพระองค์เองไว้ในพระอุปถัมภ์มากกว่า 30 แห่ง ซึ่งพระองค์ค่ะได้สิ้นพระชนม์ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2554 สิริพระชนมายุ 85 ปีค่ะ